สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูนะครับ ครูจรณชัยศรีประดิษฐ์ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ สำหรับเรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนเต็มนะครับ หรือว่า integer นั่นเองครับ ซึ่งในเรื่องนี้นักเรียนก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการบวก การลบ การคูณ และการหารจำนวนเต็ม อีกทั้งยังมีสมบัติของการ บวกและการคูณจำนวนเต็มด้วยครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะได้เรียนเรื่องอะไรกันบ้างในวันนี้นะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้เกี่ยวกับสมบัติต่างๆ การดำเนินการต่างๆของจำนวนเต็ม เราก็มารู้จักกันก่อนว่าจำนวนเต็มคืออะไร มีอะไรบ้าง มีกี่ชนิดนะครับสำหรับ เราชนิดของจำนวนเต็มนะครับ เมื่อเราพูดถึงจำนวนเต็มนะครับ ก่อนอื่นครูขอย้อนกลับไปที่ให้นักเรียนได้รู้จักคำว่าจำนวนนับก่อนนะครับจำนวนนับเมื่อครูพูดถึงจำนวนนับเนี่ยนักเรียนก็จะนึกขึ้นได้ว่าถ้าครูให้นักเรียนนับนิ้วว่ามีกี่นิ้ว นักเรียนก็จะเริ่มนับตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ นั่นแสดงว่าจำนวนนับคือการนับเพิ่มครั้งละ 1 เพิ่มไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดถูกต้องไหมครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าจำนวนนับยังมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจำนวนเต็มบวกครับ สำหรับจำนวนเต็มบวกชื่อภาษาอังกฤษก็คือ positive integer นั่นเองครับ โดยจำนวนนับหรือจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดที่ครูบอกไปเมื่อกี้ ถ้าเราพูดถึงการนับ จำนวนแรกที่เราต้องเริ่มนับก็คือ 1 นั่นเองครับ แล้วจำนวนเต็มบวกอื่นๆที่เกิดจากการนับเพิ่มครั้งละ 1 มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ สิ่งที่ครูยกตัวอย่างในเส้นสีเหลืองนี้ก็คือเส้นจำนวน เส้นจำนวนนักเรียนสังเกตไหมครับว่ามีกบกระโดดเมื่อกี้กระโดดจาก 1 ไป 2 ถูกต้องไหมครับดูมาอีกครั้งหนึ่งกบกระโดด 1 ครั้งกระโดดเพิ่มไปจาก 1 ไป 2 จากนั้นกระโดดเพิ่มไปที่ 3 กระโดดเพิ่มไปที่ 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆ แสดงให้เห็นว่า จำนวนนับเมื่อกี้ที่บอกว่านับจาก 1 นับเพิ่มไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกันกับจำนวนเต็มบวกที่ค่าก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทางขวามือนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะเรียก 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆว่าจำนวนเต็มบวกนั่นเองครับ ต่อไปเมื่อเรารู้จักจำนวนเต็มบวกแล้ว เมื่อกี้ที่ครูให้นักเรียนนับจาก 1 ไปเรื่อยๆ คราวนี้จาก 1 เมื่อกี้ถ้าเรานับลดลงล่ะ นับลดทีละ 1 ก็จะได้ 0 ลบ 1 ลบ 2 ลบ 3 ลบ 4 ไปเรื่อยๆ จะเป็นแผนภาพหรือลักษณะเป็นยังไงเรามาดูในเส้นจำนวนเหมือนเดิม เห็นไหมครับว่าถ้ากบกระโดดไปทางซ้ายมือ 1 ครั้งก็จะลดลง 1 ครั้ง ถ้ากระโดดไปเรื่อยๆ ค่าก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับ ค่าที่อยู่ทางซ้ายมือ ถ้าอยู่ทางซ้ายมือไปเรื่อยๆ หรือว่ายิ่งไปทางซ้ายมือมากขึ้นเนี่ย ค่าก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราจะเรียกค่าที่เกิดขึ้นจากการกระโดดไปทางซ้ายมือของกบเมื่อกี้ว่า จำนวนเต็มลบที่ประกอบด้วยลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ไปเรื่อยๆ จนถึงลบ infinity นั่นเองครับนักเรียน จากเมื่อกี้ที่นักเรียนได้รู้จักจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและศูนย์เรากล่าวรวมเรียกว่าจำนวนเต็มหรือว่า integer นั่นเองครับ แสดงว่าเรารู้แล้วนะว่าจำนวนเต็มมีอะไรบ้าง มีจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและศูนย์ศูนย์ก็เป็นจำนวนเต็มชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกและไม่ใช่จำนวนเต็มลบนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มจะได้แก่ ลบ infinity แล้วก็มีค่าน้อยลงมาเรื่อยๆ ถึงลบ3ขออภัยครับจะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ลบ3ลบ2ลบ1มาจนถึง0จากนั้นก็เริ่มเป็นจำนวนเต็มบวกที่1 2 3มีค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ดังตัวอย่างนักเรียนสังเกตไหมครับว่ากบตัวที่1ที่อยู่ที่ตำแหน่ง0เขาจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนในขณะเดียวกันกบที่อยู่เคลื่อนที่ไปในทางขวามือเขาก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางของจำนวนเต็มบวกก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นและกบอีกตัวที่ กระโดดไปทางซ้ายมือ เขาก็จะ กระโดดไปเรื่อยๆค่าก็จะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆเช่นกันครับนักเรียนลองสังเกตดูว่ากบทั้งสองตัวกระโดดไม่หยุดครูต้องการแสดงให้นักเรียนเห็นว่าการกระโดดที่ไม่หยุดของเขาทางด้านซ้ายมือและขวามือคือจำนวนเต็มลบและจำนวนเต็มบวกยังมีค่าไปทางด้านซ้ายมือได้อีกขวามือได้อีกเช่นนั้นนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่าจำนวนเต็มที่อยู่ทางขวาของศูนย์จะเป็นจำนวนเต็มบวกส่วนจำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายมือของศูนย์ก็คือจำนวนเต็มลบ โดยที่ศูนย์ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกและไม่ใช่จำนวนเต็มลบนะครับนอกจากนี้นักเรียนยังสังเกตเห็นว่า เมื่อเราดูจำนวนทีละคู่เนี่ยอย่างเช่นตัวอย่าง0กับ1จำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวาเสมอ นะครับ เมื่อเรารู้จักชนิดของจำนวนเต็มแล้วนะครับนักเรียนเรามาดูสัญลักษณ์ที่เราใช้แทนจำนวนเต็มชนิดต่างๆกันนะครับ จำนวนเต็มชนิดแรกคือจำนวนเต็มลบเราจะนิยมเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ตัว i แล้วก็มีเครื่องหมายลบอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับตัว i ก็ย่อมาจากคำว่า integer นั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปสำหรับจำนวนเต็มบวกเราก็เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว i เหมือนกันแต่ว่าเราจะใช้เป็น i บวกนั่นเองครับนักเรียน ต่อไปเมื่อเรารู้จักชนิดต่างๆแล้วเรามาดูกันว่าที่เราเปรียบเทียบเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าค่าที่อยู่ทางซ้ายจะมีค่าน้อยกว่าค่าที่อยู่ทางขวามีลักษณะอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นักเรียนคิดว่า-3กับ3จำนวนไหนมากกว่ากัน ถ้า-3กับ3มันเป็นจำนวนที่มีค่าไม่มากนักเรียนอาจจะเปรียบเทียบได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยเส้นจำนวนมาดูกันนี้ครูให้เส้นจำนวนที่มีการระบุตำแหน่งของ-3จนถึง3เลยนะครับนักเรียน คราวนี้เราก็ดูว่า-3ที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของเส้นจำนวนที่ครูสร้างขึ้นมากับ3ที่อยู่ทางขวามือสุดของเส้นจำนวนที่ครูสร้างขึ้นมา จำนวนไหนมากกว่าน้อยกว่ากันก็ครูบอกแล้วว่า จำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือเสมอ ดังนั้น-3อยู่ทางซ้ายมือของ3แสดงว่า-3มีค่าน้อยกว่า3นั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ ถ้าครูให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนต่อไปนี้โดยใช้เส้นจำนวนนะครับ ตัวอย่างที่1ครูให้นักเรียนเปรียบเทียบ-3กับ1นักเรียนมาดูกันเลยครับ-3จะอยู่ทางซ้ายมือสุดของ0ของเส้นจำนวนนะครับแล้ว1จะอยู่ตัดจาก0อยู่ทางขวามือนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการดูว่า-3กับ1จำนวนไหนน้อยกว่ามากกว่ากัน ครูบอกแล้วเมื่อกี้ว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือเสมอดังนั้น-3อยู่ทางซ้ายมือของ1 -3ก็จะมีค่าน้อยกว่า1เช่นกันครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ-2กับ3วิธีการนักเรียนก็มาหาเหมือนเดิมว่า-2อยู่ตำแหน่งไหนกันบนเส้นจำนวน3อยู่ตำแหน่งไหนบนเส้นจำนวนเมื่อนักเรียนมาดูก็จะสังเกตเห็นว่า-2อยู่ทางซ้ายมือของ3ถูกต้องไหมครับดังนั้นก็จะสรุปได้ว่า-2มีค่าน้อยกว่า3นั่นเองครับ สัก2ข้อนะครับนักเรียนอีกข้อนึงถ้าครูถามว่า-1กับ1ล่ะนักเรียนก็มาดู-1อยู่ทางซ้ายมือของ0 1อยู่ทางขวามือของ0ซึ่ง-1ก็อยู่ทางซ้ายมือของ1นั่นเองดังนั้น-1ก็จะมีค่าน้อยกว่า1นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับนักเรียน0กับ3ล่ะ0อยู่ตรงกลางถูกต้องไหมครับ3อยู่ทางขวามือ0อยู่ทางซ้ายมือของ3แสดงว่า0มีค่าน้อยกว่า3นั่นเองครับ เมื่อกี้เรารู้จักชนิดของจำนวนเต็มรู้จักการเปรียบเทียบรู้จักสัญลักษณ์แล้วต่อไปนักเรียนเรามาดูจำนวนตรงกันข้ามกันดีกว่าว่าจำนวนตรงกันข้ามของจำนวนเต็มเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จากตัวอย่างที่ผ่านมาเลยที่ครูให้นักเรียนเปรียบเทียบว่า -3 กับ3เนี่ยจำนวนไหนมากกว่าน้อยกว่ากัน เมื่อกี้นักเรียนก็เปรียบเทียบให้ครูเห็นแล้วว่ามีลักษณะยังไงตามที่ครูได้อธิบายไปนะครับ ระหว่างนี้นักเรียนก็คิดตามครูว่า ถ้า-3กับ3กับ0ห่างกันกี่หน่วย ถ้าครูถามว่า-3กับ0ห่างกันกี่หน่วย เรามาดูกันว่า มันจะห่างกันกี่หน่วย ดูในเส้นจำนวนนะครับ-3อยู่ทางซ้ายมือของ0เพราะฉะนั้นเราก็นับไปทีละช่องเลยก็ได้นักเรียนช่องที่1 1หน่วย จะสังเกตว่าระยะตั้งแต่-3ถึง-2ห่างกัน1หน่วย-2ถึง-1ห่างกัน1หน่วย-1ถึง0ห่างกัน1หน่วยดังนั้น-3ถึง0ก็จะห่างกัน3หน่วยนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไป ถ้าครูถามนักเรียนอีกว่า3กับ0ล่ะห่างกันกี่หน่วยเหมือนเดิมครับใช้วิธีการเดิมเราก็หาตำแหน่งก่อนว่าตำแหน่งของ3บนเส้นจำนวนอยู่ตรงไหนครูก็วงสีแดงให้แล้วนะครับว่าตำแหน่งของ3อยู่ตรงนี้ ต่อไปตำแหน่งของ0ล่ะอยู่ตรงนี้ จากนั้นเหมือนเดิม3กับ2ห่างกัน1หน่วย2กับ1ห่างกัน1หน่วย และ1กับ0ก็ห่างกัน1หน่วย ดังนั้นก็จะสรุปได้ว่า3กับ0ห่างกัน3หน่วยเช่นกัน นักเรียนสังเกตไหมครับว่า3กับ0เมื่อกี้จำนวนทั้งสองมีระยะห่างจาก0เท่ากันก็คือห่างกัน3หน่วยนั่นเองครับนักเรียน ซึ่งมีทิศทางที่อยู่ตรงกันข้ามกันคำว่าทิศทางที่อยู่ตรงกันข้ามกันนักเรียนมาดูกันเลยนะครับ-3อยู่ทางซ้ายมือของ0ในทางกลับกัน3จะอยู่ทางขวามือของ0ดังนั้นจำนวนทั้งสองมีทิศทางที่ตรงกันข้ามกันซึ่งเราก็จะสรุปได้ว่าจำนวนที่มีทิศทางตรงข้ามกันจะเรียกว่าเป็นจำนวนตรงข้ามกัน จากคำที่ครูกล่าวไปเมื่อกี้ว่าจำนวนที่มีทิศทางตรงข้ามกันจะเรียกว่าจำนวนตรงข้ามกันดังนั้น-3ที่มีทิศทางตรงข้ามกับ3ก็จะเป็นจำนวนตรงข้ามกันนั่นเองครับนักเรียนเห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยต่อไปนะครับ มาดูนิยามของคำว่าจำนวนตรงข้ามกันนะครับจำนวนตรงข้ามเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า opposite number นะครับจำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่ง คือจำนวนเต็มอีกจำนวนหนึ่งโดยที่จำนวนเต็มทั้งสองนี้อยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนเป็นระยะเท่ากัน ย้ำอีกครั้งนะครับนักเรียนจำนวน ตรงข้ามของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งคือจำนวนเต็มอีกจำนวนหนึ่ง โดยที่จำนวนเต็มทั้งสองนี้อยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนเป็นระยะเท่ากัน หรือสรุปง่ายๆว่าจำนวนตรงข้ามก็คือจำนวนที่มีระยะห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนเท่ากันนั่นเองครับ คำต่อไปเมื่อกี้คำว่าจำนวนตรงข้ามเรารู้จัก ด้วยระยะห่างจากศูนย์เท่ากันถูกต้องไหมครับดังนั้นเรามารู้จักคำต่อไปก็คือคำว่าค่าสัมบูรณ์ค่าสัมบูรณ์คือระยะห่างของจำนวนเต็มนั้นๆกับศูนย์ เมื่อกี้จำนวนตรงข้ามคือจำนวนที่มีระยะห่างเท่ากันนะครับสำหรับค่าสัมบูรณ์คือระยะห่างของจำนวนเต็มนั้นๆกับศูนย์ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอย้ำนะครับซึ่งค่าสัมบูรณ์จะเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอ และถ้า a เป็นจำนวนเต็มใดๆจะเรียกระยะห่างระหว่าง a กับ0ว่าค่าสัมบูรณ์ของ a จำให้ได้นะครับเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนเต็มใดๆจะเรียกระยะห่างระหว่าง a กับ0ว่าค่าสัมบูรณ์ของ a นั่นเองครับและจะใช้สัญลักษณ์ ค่าสัมบูรณ์ของ a มีลักษณะอย่างนี้ในวงกลมสีแดงที่ครูวงให้นักเรียนดูเลยนะครับ อันนี้เราจะใช้สัญลักษณ์แทนค่าสัมบูรณ์ของ a นะครับนักเรียน ก็คือมีเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์แล้วก็มีจำนวนเต็มนั้นอยู่ในเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับจากตัวอย่างที่ผ่านมา ที่ครูให้นักเรียนหาจำนวนตรงข้ามของ3และจำนวนตรงกันข้ามของลบ3คราวนี้นักเรียนเรามาพิจารณาจำนวนตรงข้ามของ3ลบ3กับ3จากค่าสัมบูรณ์กัน จะได้ว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ3มีค่าเท่ากับ3ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าค่าสัมบูรณ์คือ ระยะห่าง ของจำนวนเต็มนั้นๆจาก0นั่นเองและค่าสัมบูรณ์ของ3ก็เท่ากับ3เพราะว่ามีระยะห่างจาก3กับ0เนี่ย3หน่วยเหมือนกัน นั่นคือลบ3และ3เป็นจำนวนเต็มที่มีค่าสัมบูรณ์เท่ากันถูกต้องไหมครับเพราะว่าจำนวนทั้งสองมีค่าสัมบูรณ์ที่3หน่วยเหมือนกันนะครับดังเป็นภาพที่ครูแสดงให้นักเรียนเห็นด้านล่างเลยนะครับนักเรียน จากที่ผ่านมานักเรียนสังเกตไหมครับว่า ไม่ว่าจำนวนใดก็ตาม ถ้าเป็นจำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มบวกไม่ว่าจะเป็น900 1,000 2,000 5 6อะไรก็ตามที่เป็นจำนวนเต็มบวก ค่าสัมบูรณ์ของมันก็จะเป็นจำนวนเต็มลบเสมอนะครับต่อไปเมื่อได้ว่าจำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มบวกคือจำนวนเต็มลบ ดังนั้นจำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มลบก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองครับนักเรียน นี้เอาไปจำได้นะครับไว้ใช้ในการตรวจสอบว่าเราคำนวณถูกต้องไหม หรือถ้ามองในลักษณะของเส้นจำนวน นะครับนักเรียน จำนวนที่อยู่ทางขวามือค่าตรงจำนวนตรงข้ามของจำนวนนั้นก็จะอยู่ทางซ้ายมือของศูนย์บนเส้นจำนวนนั่นเองครับ คราวนี้ครูถามคิดว่าเมื่อกี้เนี่ยรู้แล้วว่าจำนวนเต็มบวก มีจำนวนตรงข้ามคือจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบมีจำนวนตรงข้ามคือจำนวนเต็มบวก แล้วคราวนี้นักเรียนคิดว่าจำนวนตรงข้ามของศูนย์คืออะไร คำว่าจำนวนตรงข้ามนักเรียนยังจำได้ไหมครับคำว่าจำนวนตรงข้ามก็คือระยะห่างของจำนวนเต็มนั้นกับศูนย์ ถ้าเรามาดูว่าจำนวนตรงข้ามของศูนย์ล่ะคืออะไรเราก็ดูว่าศูนย์มีระยะห่างจากศูนย์เท่าไหร่บนเส้นจำนวน ทุกคนก็ตอบพร้อมกันว่าระยะห่างของศูนย์จากศูนย์บนเส้นจำนวนก็คือศูนย์นั่นเองถูกต้องไหมครับ จะได้ว่าศูนย์จะมี ศูนย์เป็นจำนวนตรงข้ามของศูนย์นั่นเองครับหรือพูดง่ายๆว่าจำนวนตรงข้ามของศูนย์ก็คือศูนย์นั่นเองครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันดีกว่านะครับกิจกรรมลองคิดดูหนูคิดได้ก็คือนักเรียนลองบอกจำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มต่อไปนี้เดี๋ยวครูจะ กำหนดจำนวนตรงกันข้ามจำนวนเต็มให้นะครับแล้วให้นักเรียนหาจำนวนตรงกันข้าม จำนวนที่1นะครับ14วิธีการนะครับนักเรียนคิดไปพร้อมๆกับครูเลยนะครับวิธีการก็คือเราก็มาดูว่า14อยู่ตำแหน่งไหนบนเส้นจำนวนก็จะได้ว่า14อยู่ทางขวามือสุดบนเส้นจำนวนถูกต้องไหมครับ จากนั้นก็เปรียบเทียบระยะห่างระหว่าง14กับ0ว่าห่างกันกี่หน่วย ก็จะได้ว่า14ห่างจาก0 14หน่วย ดังนั้นจำนวนตรงกันข้ามของ14ก็จะเป็นจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งที่อยู่ทางซ้ายมือของ0ด้วยระยะห่างที่เท่ากันคือ14เช่นกัน ดังนั้น จำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือของ0ด้วยระยะห่าง14หน่วยคือลบ14นั่นเองครับ ก็จะสรุปได้ว่าจำนวนตรงข้ามของ14คือลบ14ครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าจำนวนตรงกันข้ามของ14คือลบ14ก็จะสรุปได้ว่าจำนวนตรงกันข้ามของลบ14ก็คือ14นั่นเองครับ ต่อไปครับ จำนวนตรงกันข้ามของ37คืออะไรก็มาพิจารณาเหมือนเดิมตำแหน่งของ37บนเส้นจำนวน37มีระยะห่างจาก0 37หน่วยซึ่งอยู่ทางขวามือของ0แสดงว่าจำนวนตรงกันข้ามของ37ก็จะเป็นจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งที่อยู่ทางซ้ายมือของ0และมีระยะห่างเท่ากันคือ37หน่วยจำนวนนั้นก็คือลบ37นั่นเองครับนักเรียน เมื่อรู้ว่าลบ37มีจำนวนตรงกันข้ามคือลบ37ก็จะได้ว่า ลบ37ก็จะมีจำนวนตรงกันข้ามคือ37นั่นเองครับนักเรียน ต่อไปครับ ถ้า52ล่ะก็เหมือนเดิมมาดูว่า52ห่างจาก0กี่หน่วยก็จะได้ว่า52ห่างจาก0ทั้งหมด52หน่วย ก็จะได้ว่าจำนวนตรงกันข้ามของ52ก็คือจำนวนเต็มชนิดหนึ่งที่อยู่ทางซ้ายมือของ0และมีระยะห่างเท่ากันคือ52ดังนั้นจำนวนเต็มชนิดนั้นที่เป็นจำนวนตรงกันข้ามของ52ก็คือลบ52นั่นเองครับ แล้วก็จะได้ว่าลบ52มีจำนวนตรงข้ามคือ52อันนี้นักเรียนเข้าใจนะครับ แล้วอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวนในเรื่องนี้นะครับ ว่า จำนวนตรงกันข้ามของจำนวนเต็มมีลักษณะอย่างไรนะครับทำแบบฝึกหัดเยอะๆแล้วนักเรียนจะได้รู้ว่า นักเรียนจะได้รู้แล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับว่า จำนวนแต่ละจำนวนมีจำนวนตรงข้ามลักษณะไหนนะครับ คราวนี้ถ้าครูให้นักเรียนพิจารณาตัวอย่างนี้ล่ะ1บวกลบ1จะมีค่าเท่ากับ0ถูกต้องไหมครับ และลบ1บวก1ก็มีค่าเท่ากับ0เหมือนกัน2บวกลบ2ก็เท่ากับ0และลบ2บวก2ก็เท่ากับ0 3บวกลบ3เท่ากับ0และลบ3บวก3ก็เท่ากับ0นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับตั้งแต่1 2 3ลงมา จำนวนเต็มใดๆก็ตามเมื่อบวกกับจำนวนตรงกันข้ามของมัน จะมีค่าเท่ากับ0เสมอถูกต้องไหมครับจำนวนเต็มใดๆก็ตามถ้าบวกกับจำนวนตรงกันข้ามของมันจะมีค่าเท่ากับ0เสมอดูตัวอย่างเช่น1บวกลบ1 2บวกลบ2 3บวกลบ3ลบ1บวก1ลบ2บวก2ลบ3บวก3นั่นเองครับคราวนี้ถ้าครูกำหนดให้ a เป็นจำนวนเต็มใดๆก็จะได้ว่า a บวกลบ a ก็มีค่าเท่ากับ0เช่นกันครับและลบ a บวก a ก็เท่ากับ0เช่นกัน นั่นคือผลบวกของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งกับจำนวนตรงกันข้ามของจำนวนนั้นจะมีค่าเท่ากับ0เสมอจำให้ได้นะครับนักเรียน คราวนี้มาดูบทนิยามกันครับ บทนิยามบอกว่าเมื่อ a เป็นจำนวนเต็มใดๆจำนวนตรงกันข้ามของ a เขียนแทนด้วยลบ a และ a บวกลบ a จะมีค่าเท่ากับ0และลบ a บวก a ก็เท่ากับ0เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทนิยามที่สรุปจากตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับที่ครูแสดงให้นักเรียนเห็นนั่นเองครับ ถ้าเราพิจารณาจำนวนตรงกันข้ามของจำนวนเต็มจำนวนหนึ่ง บนเส้นจำนวนจะเห็นว่าจำนวนตรงกันข้ามของจำนวนเต็มจำนวนนั้นจะมีเพียงจำนวนเดียวเท่านั้นถูกต้องไหมครับจำนวนตรงกันข้ามของ800ก็คือลบ800จำนวนตรงกันข้ามของ900ก็คือลบ900จำนวนตรงกันข้ามของลบ 10,000 ก็เท่ากับ 10,000 มีเพียงจำนวนเดียวเท่านั้นนะครับตัวอย่างพิจารณาจำนวนตรงข้ามของลบ9ดูนะครับสำหรับลบ9จำนวนตรงกันข้ามของลบ9ก็คือ9ถูกต้องไหมครับทุกคนตอบได้แต่เนื่องจากเมื่อกี้บทนิยามบอกว่าจำนวนตรงกันข้ามของ a เราจะเขียนแทนด้วยลบ a ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นจำนวนตรงกันข้ามของลบ9จึงเขียนแทนด้วยลบในวงเล็บลบ9ถูกต้องไหมครับ เมื่อลบ9มีค่าเป็น a ถูกต้องไหมครับ เราก็เขียนจำนวนตรงข้ามเป็นลบลบ9และเนื่องจากจำนวนตรงข้ามของลบ9มีเพียงจำนวนเดียวคือ9ดังนั้นก็จะทำให้ลบลบ9มีค่าเท่ากับ9นั่นเองครับนักเรียน ทวนใหม่อีกครั้งแต่นักเรียนอาจสับสนนะครับเขาบอกว่าเมื่อจำนวนตรงกันข้ามของ a จะเขียนแทนด้วยลบ a ดังนั้นจำนวนตรงกันข้ามของลบ9ก็จะเขียนแทนด้วยลบลบ9เพราะว่า a มีค่าเท่ากับลบ9ถูกต้องไหมครับ และเขาบอกว่าจำนวนตรงกันข้ามของจำนวนเต็มจะมีเพียงจำนวนเดียวเท่านั้น ดังนั้นก็จะรู้ว่าจำนวนตรงกันข้ามของลบ9คือ9แล้วทำให้ลบลบ9มีค่าเท่ากับ9นั่นเองครับ คราวนี้นักเรียนมาดูบทนิยามกันนะครับเขาบอกว่าเมื่อ a เป็นจำนวนเต็มใดๆจำนวนตรงกันข้ามของลบ a ก็คือ a นั่นคือเราสามารถเขียนแทนด้วยลบลบ a เท่ากับ a อันนี้ก็จะเป็นบทนิยามสรุปจากตัวอย่างเมื่อกี้ที่ครูได้อธิบายให้นักเรียนฟังนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาสรุปสาระสำคัญกันว่าเราได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้างนะครับนักเรียน เรื่องที่1ที่เราได้เรียนกันนะครับก็คือจำนวนเต็มหรือว่า integer นะครับจำนวนเต็มจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ตัว i นะครับโดยจำนวนเต็มจะแบ่งออกเป็น3ชนิดด้วยกันก็คือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและ0ย้ำอีกครั้งว่า0เนี่ยเป็นจำนวนเต็มชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกและไม่ใช่จำนวนเต็มลบนะครับต่อไปเรื่องที่2ที่เราเรียนก็คือการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม ในที่นี้ที่เราทำกันเมื่อกี้เราเปรียบเทียบโดยใช้เส้นจำนวนถูกต้องไหมครับเขาบอกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวามือเสมอ ดังตัวอย่างที่ครูได้ทำไปเมื่อกี้นะครับ ต่อไปคำว่าที่เราได้รู้จักอีกก็คือจำนวนตรงข้ามหรือว่า opposite number นะครับจำนวนตรงกันข้ามก็คือจำนวนที่มีระยะห่างจากศูนย์เท่ากันในทิศทางที่ตรงกันข้ามกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเหมือนที่ครูยกตัวอย่างลบ3ลบ3อยู่ห่างจาก0 3หน่วยดังนั้นจำนวนตรงข้ามของลบ3ก็จะเป็นจำนวนที่อยู่ทางขวามือของ0บนเส้นจำนวน ที่มีระยะห่าง3หน่วยเช่นกันจำนวนตรงกันข้ามของลบ3ก็คือ3ถูกต้องไหมครับ และเมื่อเรารู้จักคำว่าจำนวนตรงข้ามที่อธิบายเกี่ยวกับระยะห่างของศูนย์เนี่ยเราก็จะรู้จักคำอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าค่าสัมบูรณ์ ค่าสัมบูรณ์ก็คือระยะห่างของจำนวนเต็มนั้นๆกับศูนย์ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอตามที่ครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนได้หาไปเมื่อกี้นะครับว่า ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนต่างๆมีค่าเท่ากับเท่าไหร่บ้างมีลักษณะอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนได้หมั่นฝึกฝน ทบทวนพยายามนะครับเชื่อเสมอว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับขอบคุณครับ